โปรแกรมจิตให้นอนหลับง่ายแก้การนอนไม่หลับหลับยากในขณะที่คุณจะทำโปรแกรมจิตให้คุณนอนหลับและก็พูดตามในใจแล้วก็ผ่อนคลายร่างกายตามเสียงนี้เริ่มเลยนะครับสูตรลมหายใจเข้าลึกๆ3ามครั้งแต่ละครั้งที่หายใจออกให้คุณผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน และนึกถึงคำว่าหลับตอนนี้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 หนังตาของคุณค่อยๆรู้สึกหนักคุณรู้สึกหนักที่เปลือกตาพยายามจะเปิดตาแต่ก็เปิดไม่ได้หลับตอนนี้ หลับตอนนี้หลับตอนนี้ผ่อนคลายเบาสบายผ่อนคลายเบาสบายเยี่ยมมากหลังจากที่คุณหายใจออกเป็นครั้งที่สามให้คุณเริ่มนับถอยหลังจากร้อยมาที่ศูนการนับแต่ละครั้ง ให้นึกถึงคำว่าหลับลึกลงไปมากในใจของคุณหลับลึกลงไปมากหนึ่งรหลับลึกลงไปมาก99พรผ่อนคลายเบาสบาย98ผ่อนคลายเบาสบาย97 ผ่อนคลายลึกลงไปอีก95หลับลึกลงไปมาก90ผ่อนคลายหลับลึกลงไปมาก85หลับลึกลงไปมากผ่อนคลายเบาสบาย80 คลอนคลายเบาสบายหลับลึกลงไปมากคุณเริ่มเห็นตัวเลขเลือนลางขึ้นทุกทีทุกๆครั้งที่คุณนับถอยหลังลงนึกถึงคำว่าหลับลึกลงไปมากหลับลึกลงไปมากทุกครั้งที่นับถอยหลังลงตัวเลขจะพาคุณดำดิ่ง ลึกลงไปลึกลงไปทุกครั้งที่นับถอยหลังหลับลึกลงไปมากหลับลึกลงไปมากหลับลึกลงไปมากมาผ่อนคลายเบาสบายยิ่งคุณนับถอยหลังคุณยิ่งดำดิ่งลึกลงไปสู่ภังของความสงบ ของจิตใจที่แท้จริงอันไร้ขีดจำกัดรู้สึกเบาสบายนับถอยหลังลงไปอีกเบาสบายผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนร่างกายกองคุณผ่อนคลายรู้สึกหนักหนังตาไปหมดผ่อนคลาย หลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกความกังวลเริ่มเลือนหายไปคุณปล่อยวางได้มากขึ้นมากขึ้นอนุญาตให้จิตใจของคุณผ่อนคลายเบาสบายคุณรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่นับถอยหลังลง หลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกความตึงเครียดหายไปทั้งหมดหายไปทั้งหมดรู้สึกดีผ่อนคลายเบาสบายง่วงอย่างที่สุดคุณเข้าสู่ภวังของความสุขเรียบร้อยแล้ว หลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกแล้วคุณจะเข้าสู่ความผ่อนคลายที่วิเศษสุดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนคุณรู้สึกสบายผ่อนคลายไปทั่วร่างกายคุณกำลังดำดิ่งลึกสู่ความผ่อนคลายเบาสบาย อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนับถอยหลังลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกปล่อยวางความกังวลทั้งหมดเลือนหายไปเลือนหายไปคุณปล่อยวางทั้งหมดแล้วคุณปล่อยวางทั้งหมดแล้ว อนุญาตให้จิตใจของคุณผ่อนคลายทุกๆส่วนในร่างกายผ่อนคลายเบาสบายแต่ละลมหายใจของคุณคนกำลังลงดำดิ่งสู่ผวังหลับลึกมากขึ้นอีกหลับลึกมากขึ้นอีก ลึกลงไปอีกหลับตอนนี้หลับตอนนี้ลึกลงไปอีกและผ่อนคลายมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นตัวเลขเริ่มจางหายไปจิตใจของคุณดำดิ่งลึกลงไปอีกลึกลงไปอีก ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ทุกๆุกส่วนของร่างกายอนุญาตให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายเบาสบายรู้สึกร่างกายเบาสบายเบาสบายปล่อยวางความกังวลทั้งหมดอนุญาตให้ร่างกายผ่อนคลาย เข้าสู่ผวังของการผ่อนคลายรู้สึกดีเหลือเกินรู้สึกสบายเหลือเกินเบาสบายหลับลึกลงไปอีหลับลึกลงไปอีหลับให้เต็มที่เพราะว่าฉันต้องการนอนหลับพักผ่อนในตอนกลางคืนอย่างเต็มที่ เพราะว่าฉันต้องการตื่นในตอนเช้าด้วยความรู้สึกสดชื่นฉันต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่และเต็มไปด้วยพลังงานทุกคืนที่ฉันเข้านอนฉันผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนหลับตอนนี้หลับตอนนี้ ล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนเส้นประสาทผ่อนคลายเบาสบายฉันรู้สึกผ่อนคลายอย่างเต็มที่เข้าสู่สภาวะหลับลึกพักผ่อนเต็มที่ไปจนรุ่งเช้าเบาสบายผ่อนคลาย ฉันรู้สึกผ่อนคลายอย่างเต็มที่เบาสบายหลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกมีเพียงเหตุฉุกเฉินเท่านั้นที่ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นและถ้าเกิดเหตุขึ้นฉันสามารถนอนต่อได้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจและหลับต่อได้ ภายใน60สวินาทีมันง่ายสำหรับฉันในการผ่อนคลายและการนอนหลับสบายฉันรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายหลับอยู่อย่างนี้ตลอดรู้สึกดีรู้สึกสงบ ฉันอยู่ในสภาวะผ่อนคลายมีความสุขเต็มที่ผ่อนคลายเต็มที่และในช่วงเวลาที่ฉันหลับฉันนอนหลับยาวเสมอขณะที่ฉันผ่อนคลายฉันนอนหลับสนิทและสบายโดยไร้แรงพยายาม ตลอดการนอนหลับของฉันฉันรู้สึกสงบสุขใจเป็นสุขและผ่อนคลายเบาสบายและฉันนำเอาความสงบสุขใจความรู้สึกผ่อนคลายนี้มาด้วยในช่วงสภาวะที่ฉันตื่นตอนเช้าอีกที และฉันจะตื่นในเวลาตื่นปกติของฉันด้วยความรู้สึกมหัศจรรย์เพราะฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วอวัยวะทั้งหมดพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วเบาสบายผ่อนคลายหลับตอนนี้ หลับตอนนี้หลับตอนนี้ฉันเข้าสู่สภาวะการนอนหลับเบาสบายเบาสบายฉันนอนหลับอย่างเต็มที่ฉันนอนหลับอย่างเต็มที่ฉันนอนหลับพักผ่อน เบาสบายฉันนอนหลับพักผ่อนและความสบายเบาสบายหลับสบายขึ้นทุกทีฉันพักผ่อนลึกขึ้นไปในทันทีฉันนอนหลับลึกลงไปอีกฉันนอนหลับลึกลงไปอีก ฉันนอนหลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกผ่อนคลายทุกอวัยวะอย่างเต็มที่กล้ามเนื้อทุกทุกมัดในร่างกายของฉันอวัยวะทุกส่วนของฉันช่างมหัศจ,จรรย์สุข ใจไรแรงพยายามมีความสุขทุกขณะสงบมีความสุขทุกขณะพักผ่อนอย่างเต็มที่ร่างกายของฉันนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ผ่อนคลาย เบาสบายหลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกเมื่อฉันนอนตื่นขึ้นมาหรือตื่นมาในทันทีที่เกิดเหตุฉุกเฉินฉันตื่นตัวและเป็นปกติในทุกๆท,ทางฉันมีความสมดุลระหว่างจิตรู้สำนึก และจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติดังนั้นทุกๆก,การสั่งจิตของฉันได้รับการยอมรับฉันเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายเข้าสู่ภาวะเห่นการหลับลึกอย่างง่ายดายรวดเร็วฉันผ่อนคลายเบาสบาย เมื่อฉันนอนหลับลึกในตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาฉันมีพลังงานที่สูงและยอดเยี่ยมหลับลึกลงไปหลับลึกลงไปดำดิ่งลึกลงไปดำดิ่งลึกลงไปผ่อนคลายมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นอนุญาตให้ร่างกายผ่อนคลายรู้สึกเบาสบายตั้งแต่ศีรษะลำคอแขนเบาสบายขาเบาสบาย ฉันนอนหลับอย่างมีความสุขฉันนอนหลับอย่างสงบความกังวลจางหายไปจางหายไปมีเพียงความผ่อนคลายเบาสบายผ่อนคลายเบาสบายเข้ามาแทนที่ความตึงเครียดหายไปหมด หายไปเกือบหมดรู้สึกผ่อนคลายแทนที่ผ่อนคลายเบาสบายง่วงอย่างที่สุดหลับลึกอย่างที่สุดหลับตอนนี้หลับตอนนี้ดำดิ่งลึกลงไปอีกผ่อนคลาย เบาสบายทั่วร่างกายจิตใจไร้ความกังวลรู้สึกดีผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนผ่อนคลายเบาสบายอนุญ,ญาตให้จิตใจผ่อนคลาย ความกังวลจางหายไปปล่อยวางมากขึ้นมีเพียงความสงบและความสุขและความว่างที่อยู่ตรงนี้มีเพียงความสุขความสงบที่ฉันรู้สึกดีในตอนนี้ดำดิ่งลึกลงไป หลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีกผ่อนคลายวิเศษที่สุดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนรู้สึกเบาสบายผ่อนคลายทุกอวัยวะร่างกายคุณเบา เหมือนปุยนุ่นเบาสบายผ่อนคลายไร้กังวลอีกต่อไปมีเพียงความรู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายลึกลงไปอีกลึกลงไปอีกหลับลึกลงไปอีก หลับลึกลงไปอีกลึกลงไปอีกผ่อนคลายร่างกายทุกๆส่วนใช่แล้วขณะน,นี้คุณได้พบความสงบและการปล่อยวางแห่งจิตใจแห่งพลังไล้ขีดจำกัดฉันนอนหลับอย่างสบาย เต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยอิสระภาพทางชีวิตเต็มไปด้วยอิสระภาพทางการเงินเต็มไปด้วยอิสระภาพในความมั่งคัง่งฉันมีความสุขฉันมีความสงบผ่อนคลาย เบาสบายหลับลึกลงไปเบาสบายฉันมั่งคั่งเหลือเฟือฉันประสบความสำเร็จไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไปปล่อยวางไร้กังวลเบาสบายฉันมีความสุข ฉันโชคดีที่สุดเบาสบายเบาสบาย